แกงเห็ด เห็ดบด เห็ดบดค่ะ ใส่ผักหวาน มีผักขา ผักอีตู่ค่ะ ศูนย์รวมความอร่อย โอ้ย หอม กลิ่นหอมมาเลย หวานลงไปก่อน ก็ตามด้วยผักขาและผักอีตู่ค่ะ ว้า แกงพอเขาสุกเนาะค่ะ ถ้าเกิดแกงอันต้มโดนโดนอะ เขาจะเป็นสีเหลือง มันจะไม่น่ากินนะ ผักขา ใบแมงลัก เป็นอันเสร็จขั้นตอนความแซ่บ โอ้ย หอม หอมมากเลย บ่ต้องต้มโดนค่ะ เดี๋ยวสีเขาเหลือง ใบสีเหลืองมันไม่อร่อย อื้อหือ ปิดไฟ อืม อืม อือฮึ แกงก็ร้อน ข้าวเหนียวก็ร้อนพี่น้อง แต่ว่าก็แซ่บแซ่บค่ะ